ชายเผา
เอาละครับ สวัสดีฮะอยู่ผมเปรม Caster furyTH ครับ แล้วผมก็มีกล้องแล้ว อยู่กับเกม Rainbow Six <coughs> เกมนี้อีกแล้วเหรอ
เจอ เรนโบว์ซิกแล้ว
เกมนี้อีกแล้วเหรอ หลายคนอาจจะเพิ่งเห็นหน้าผมเป็นครั้งแรกนะครับ
อีกแล้ว
ผมก็เพิ่งเห็นหน้าตัวเองเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
หน้าอันหลอก ถามจริงบะห้องน้ำไม่มีกระจกเหรอ
เฮ้ยเขาเอาไว้เช็คของตัวเองเว้ย วันนี้เราอยู่กับ เพื่อนเรานะฮะ
อยู่กับเพื่อนเราใช่สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดี
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ นี่เป็นคลิปแรกที่ผมเปิดกล้องนะ ก็ไอ้เหี้ยพัดลมเสียงดังไหมเนี่ย โอเค โอเค เข้ามาละป้าบ ถ้าเกิดเกมเสียงดังไปก็ไม่ต้องเศร้านะ ผมก็ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมเหมือนกัน
จริง นอนเล่นโดนตรงไหนเลยวะนี่ละ
เดี๋ยวผมเบาเสียงเกมก่อน โอเค โอเค ผมเบาเสียงเกมนะทุกคน เดี๋ยวผมแปะ jammer ไว้แถวนี้ก่อน
แล้ว วาง Wi-Fi เหี้ย
Wi-Fi ยี่ เฮ้ย หลายคนจะบอกว่าหน้าผมไม่หล่อนะ
เฮ้ย
เอาจริงๆอ่ะ ผมแค่ไม่อยากโชว์ที่จริง ผมหล่อกว่านี้เยอะ
ไม่อยากโชว์
อันที่จริงผมหล่อกว่านี้เยอะ ผมไปศัลยกรรมมา เดี๋ยวคนเห็นผมปุ๊บทีแบบ ไอ้เหี้ยนี่
เออ
เดี๋ยวพอคนเห็นปุ๊บใช่ป่ะเขาละลายเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปคุยกันรากมะม่วงมา
ไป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 
คุยกันรากมะม่วง อ๋อทุกคน
บอลลูนแม่งติดตรง
ผมก็ตอนแรกก็เถียงกับเพื่อนอยู่ว่าจะอัด Rainbow Six อีกดีไหม ไอ้เชี่ยเชี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
ดีไหม
ผมกลัวทุกคนเบื่อไง เล่น Rainbow Six อย่างเดียวเลยอะ
Rainbow Six อีกแล้วไอ้เฮียโลมาไอ้สัตว์
โลมา
กูไปช่วยเพื่อนแล้วไอ้เหี้ย
โลมาโลมา โลมา
ไอ้สัตว์โลมาไม่ใช่
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
โลมาแต่ไม่ใช่โลมา
ตุ้ม โลไม่ตาย โลไม่ตาย
เดี๋ยวกูทำให้มันมึนก่อนมันอยู่ไหน
โลอึด โลอึด โลอึดมาก
โลไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ววะ โอ้ยเหี้ย อุ้ย โซเฟีย โซเฟียอยู่ โลอยู่นี่ โลอยู่นี่ เออ โลตาย โลตาย
สวย อุ้ย มีกล้องอีกตัวไอ้ปั๊บ
เฮียวิ่ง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 
โซเฟียมึนมึนมึนตายละ ยังไม่ได้คิวใครเลยอะ
ไม่เป็นไร มึงช่วยเพื่อนไง
support โอเค
ดูไว้น้อง ดูไว้ อุ้ยเหี้ย อีอาน่า อีอาน่า
ไอ้เหี้ยฟิวไอ้สัตว์ ไหนวะ
ยาน่านะครับอยู่อุ้ยโอ้โหฟิวเข้ามาแล้วฟิวเข้ามาแล้ว
ไหนตรงไหน ตรงไหน
ตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละมาแล้วมาแล้ว
นี่ใช่ปะ ห้องพิซซ่า
ขวามันก็น่าจะมาป่ะไม่รู้ไม่รู้
อุ้ย เรียบร้อยอยู่ข้างนอก
บัณฑิตบัณฑิตเออบัณฑิตเก็บดิเก็บได้ไหมสวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้บัณฑิตใช้ได้
ซัพพอร์ตกล้อง
ไอ้นะอุ้ย
อุ้ย
เป็นกูกูก็ตายจริงๆ
เกิน
กูก็ตายอ่ะเอาดิ
ป๊อป
โอ้โหเดียวเขาเรียกว่าใช้โล่มั้งอะผมขอดมยาดมกันนะ
ดมยาดมก่อน โดบใช่ไหม
ไอ้ฝั่งนู้นออกเหรอ
ของนั้นออกเออ
เอา enter เข้ามาแล้ว เมื่อกี้ผมเลือกตัวเมื่อกี้ผมเลือกตัวไม่ถนัดไงไม่ตาย
นี่เล่นวาไคลี่ อืม
เดี๋ยวรอบนี้ผมเลือกตัวถนัดละ เราเล่นไม่เกี่ยว
มาเดี๋ยว
ภารกิจมันมีอะไรบ้างวะ
เอามารู้ birthday
เฮียอะไรอ่ะ
วางไม birthday ก็มีนะ
ไม่ใช่วันนี้เว้ย เฮียเล่นรู้แล้วกัน ใจดีกูใจดีเฮีย
<laughs>
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็ก
รู้ เดี๋ยวไปปากล้องก่อนปาตรงไหนบ้างอ่ะ
สักที่สักที่
เดี๋ยวแจกก่อนดิ
อยากแล้ว
เดี๋ยววาเคละวาเคลลี่ก็จะคุมนะ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยทำไมสกอร์มึงน้อยจังวะ
เออว่ะเฮียไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยอะ
เลยฟอสก็ไม่ได้วางเหรอ
อ๋อกูน่าจะไปเยืมมึงอ่ะแล้วสกอร์มันลดไอ้เฮีย
อิสโปเกบอล
นี่
ไอ้เหี้ยไอเดย์อยู่ไหนวะไอเดย์เล่นตัวอะไรวะ
ปาโปเกมอน
ออคิลี่เหรอ
เล่นโล
โอเคโอเค
เล่นมอสซี่เว้ย
วอซี่วอซี่ แบบนี้มัน spawn ตรงไหนได้ใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงดูเคสดิไอ้สัตว์มึงดูในไซต์มึงมากลับมาไซต์ด่วนเลย
ไอ้ยี่
กูมีอะไรจะให้ดูไอ้สัตว์โคตรเหี้ย
เซนเซอร์ไอ้สัส ทุบเกาะตัวเองทิ้งแล้วก็ยิงโดน
เลนฟอร์สไอ้หนู เฮียยังไม่ได้ปากล้องอะไรเลย
โอ้ยยุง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 
ปาแบนเดียว
ยุงเกาะจอยุงเกาะจอ
เอ้ยเฮียมันเข้ามาแล้วไอ้สัตว์ นอนละ
เฮ้ยไม่โลมวะ
ไม่โลม
ไม่ต้องสปอตนะไม่ต้องสปอต
เออเอาแค่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็พอ โอโลโอโล
โลมาแน่โลมาแน่
เรากักตัวละ มาแล้วมาแล้วทุบบริเขตเราไอ้ห้องเล็กอะ
ไม่กลัวไม่กลัว
ไอ้เหี้ยคาเวล่าเจอโล่ไอ้สัตว์
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเราต้องช่วยเพื่อน
ไหนวะที่สปอร์ตเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวสปอตให้อีกรอบ ไปแล้วมั้ง เข้าห้องไหนก็ละ
เอาไอ้เหี้ย
อุ้ย
ฟิวไอ้เหี้ยฟิวฟิวฟิว ปืนอย่างนี้
โอเค
AK12 ฟิวฟิวไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปหลบอยู่หลังนี้แล้วเฮ้ยเหี้ยโล่เจอโล่เว้ย
ฟิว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 
โอ้ย
กูจะฆ่าโลยังไงอะ ฟิวไอ้เหี้ยฟิว ยิงโล่ไม่ได้แคสโทษโทษดี
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลุกลุกเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่นุกนุก นุกมานุกมานุกมาข้างหลัง
โล่ดัก โอ้ยไอ้เหี้ย
โอเคนุกนุกนุกล้มไอ้เหี้ยนุก
ไม่ตายได้ไงวะโอ้ยไอ้เหี้ยนุกโลไอ้สัตว์
นุกล้มแล้วล้มแล้ว
ทีเดียว ทีเดียวขี้แตกอะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ด
โอู้ จีจี
อะไรอะครับ
ดูดิเฮ้ย
เฮ้ย
คน ดูการทำของ
เราหาข้ออ้างกันดีกว่าเด
ตรงนี้วัวคับคันมันด้วย
ทำไมเมื่อกี้กูยิงนุกไม่ตายวะ
นุกไม่ตายเหี้ยสุดยอดเพราะว่ายิงมันไม่มีเลือดแล้วอะมันล้มไปแล้ว
นุกไม่ตาย โคตรโหดเลยอะ
ไอ้เหี้ยนุกแม่งอิมบอทเปล่าวะ
ทุกคนครับขอโทษนะครับถ้าเกิดตานี้กานะครับผมเล่นเป็นตาแรกของวันนะฮะ
ไม่ได้เล่นนานมา3 วันละ
เปล่าไม่ได้เล่นมา8 ชั่วโมง ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็เพิ่งเล่นตานี้เป็นตาแรก
<laughs>
เฮ้ยเล่นตัวอะไรดีวะ ตาที่แล้วมันเอาโล่มาเอ้า
ซิงก้า
โอเคโอเคมีคนเล่นโล่แล้วไอ้เหี้ยเอาฟิวดีกว่าเจอกู
แก้แค้น
เจอกูเนี่ยมึงเจอกูแน่ เฮ้ยถ้าเกิดเรามีกล้องอย่างนี้เราก็เปิดพุงไม่ได้แล้วเหรอเวลาร้อนๆเนี่ยให้พัดลมเป่า เราเล่นละเล่นไม่เคยทำนะไม่เคยทำไม่เคยทำ ห้องไหนห้องไหน ห้องนี้
อืม
ห้องเดียวกับเราห้องเดียวกับเรา อ้า สวัสดีแบนดิตอ้า
เจเกอร์มาติด ADS อะไรตอนนี้เนี่ยมีโกโย่อ่ะมัน ตัวท้ายเป็น
Vulcan Shield แม่งโหดมาก
เหี้ย
โลตายแน่ถ้าเกิดเจอ Vulcan Shield อะ
ทำไมไม่เอาโดรนไปไว้ตรงไอ้โล่วะโล่โกโย่อะ
เออเผื่อแม่ง
ตรงถังมันไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหายเลย
ยิงทุยิง
ดูบั๊กดูบั๊กกับ
แต่กูก็ไม่รู้นะว่ากระสุนจะไปโดนหรือเปล่าอะ
โล่ นั่นเลย เอ๊ะ Funny Moment มันโดน
โดนใช่
โอเคไป
มาชั้นสองกันนะ
เข้ามา
โอ้โอ้
Reloading ไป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 
ไปไหนดี ทางนี้ดีกว่าปะ ซ้ายอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวโดนเช็คก่อน
ใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็นๆใจเย็นๆ
โดนเช็คก่อน
โอเคลงได้แต่ไม่รู้ว่าห้องนี้มีหรือเปล่าไง ลงได้อยู่
อ้าวบั๊กเก็บไปแล้ว
โอเคเฟนก้ามา
ฟินก้าบูทฟินก้าบูท
ยัดฟิวลงไป ยัดฟิวลงไป
ฟินก้ากูแตกแล้วไอ้เหี้ย
ยัดฟิวลงไป โอ้ทำลายชักอะไร เฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรป่าวะ ไม่มีอะไรนะ กูจำได้ว่าบาร์มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ เอาตรงนี้ ปึ๊บ
เลย
โดนแน่ๆต้องโดนต้องโดนโดนอะไรมั่งไหมอู้หู ลงแต่อุปกรณ์ ลงตรงนี้แหละ
โอ้ยใครล้มอ่ะ
อุ้ยอุ้ยบัก I'm sorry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 
เจเกอร์อยู่นี่แบ็คไอซ์ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้กูยิงบักโลเลยเฮีย
ตายตายตาย
เฮ้ยบักมันแค้นกูวะเนี่ย มันยิงวอลแคนชิลนะ
ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แบนดิตอยู่ข้างหลังมึงอะ
โอ้โหยิงคน อุ้ย โอ้โห โดนอะไรวะ
ยังไงวะโอโย
อ๋อโกโยเฮ้ย0-3เราจะกากเกินไปแล้วนะ
มีแต่ตัวเซลล์ลอยข้ามหัวด้วย
โคตรน่ากลัวเฮ้ยเราแพ้แบบ
เท่ว่ะ
รับคาบวะเนี่ย
คลิปนี้เราจะไม่เอาลงเราแพ้
เราจะไม่เอาลงเราจะไม่เอาลง ละเล่นละเล่นละเล่น
ตัดทิ้งแม่งเลย
นี่ เดี๋ยว
ฮะ
สำหรับคลิปนี้ จะแก้มือไหม
แก้มืออะ เอาจริงอ่ะ เอาอีกรอบหนึ่ง
11 นาทีเพิ่งอัดคลิปแค่11นาทีเองนะ
เอาจริงอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยลาก่อนสวัสดีครับ
<chuckles>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออกจะน่าเศร้า
สวัสดีครับวันนี้อันที่จริงผมแค่มาเทสกล้องเฉยๆนะผมไม่ได้จะมาเล่นโชว์ทุกคนนะ
เออ
แต่บ๊ายบาย